กราบเรียนท่านประธานและที่ประชุมครับในเงื่อนไขที่ท่านขออนุญาต พลเอกเลิศรัตน์ท่านนำเสนอนั้นประเด็นของการเปิดเงื่อนไข การกำหนดที่กสทช.วางไว้ผมเรียนกับ ที่ประชุมนี้ว่าในหลักการการศึกษาทั้งหมดท่านประธานกรรมาธิการได้มีหนังสือไปถึงรัฐบาลกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้พิจารณา ดำเนินการโดยกำหนดระยะเวลา ของการให้หน่วยงานที่รับไปดำเนินการ ได้ตอบกลับมายังกรรมาธิการ ในส่วนของเอกสารที่บริษัทยื่นขอควบรวมนั้น ทางกรรมาธิการได้ เคยขอให้กสทช.ส่งมายังกรรมาธิการแต่ด้วยข้อจำกัดที่กสทช.ได้แจ้งต่อกรรมาธิการว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นเอกสารของบริษัทซึ่งเป็นเอกสารลับทางธุรกิจเขาก็ไม่ได้ส่งมาอย่างไรก็ตามในข้อเสนอเราเนื่องจากเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่สามารถไปแทรกแซงการดำเนินงานของฝ่ายบริหารที่เกินอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการ เราจึงเสนอให้มีการแก้ไขในประเด็นที่จะต้องเปิดเผยในกรณีตัวอย่างที่ศึกษา งานวิจัยก็ดีหรืองานที่จะสนับสนุนการแก้ปัญหาการควบรวมที่ คลุมเครือหรือไม่เปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะนั้นเรียกร้องให้มีการเปิดเผยซึ่งขณะนี้กำลังรอกสทช.จะพิจารณาเพื่อ เนื่องจากประเด็นที่ศึกษานั้นยุติลงไปแล้วมีมติของกสทช.ไปแล้วงั้นก็จะเรียกเอกสารที่ดำเนินการทั้งในแง่ของบริษัทยื่นขอกับเงื่อนไขที่กสทช.กำหนดให้ผู้ควบรวมต้องปฏิบัติมายังกรรมาธิการซึ่งจะศึกษาต่อเนื่องไปอีก ในประเด็นที่จะขออนุญาตท่านรณวลิตนะครับกรณีที่ขอให้มีบริษัท NT เข้าไปถือหุ้นเนี่ย เป็นข้อเสนอที่พยายามหา ผู้เล่นรายที่3ซึ่งขณะนี้ อยู่ในระดับที่มีสัดส่วนทางการตลาดต่ำมากเพราะยังมีปัญหาพึ่งควบรวมแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามการทำงานของกรรมาธิการ ICT แล้วไปเยี่ยมมาแล้ว2 ครั้งก็ยังเป็นกังวลถึงเรื่องสถานะและขีดความสามารถทางการดำเนินธุรกิจของบริษัทใหม่ เพราะว่ายังแก้ปัญหาภายในกันพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามเป็นข้อคิดที่เราจะรับมาพิจารณา เชิญให้ทางบริษัท NT และกสทช.มาให้ข้อมูลต่อกรรมาธิการว่าจะมีหนทางใดที่จะทำให้เกิดสภาพการแข่งขันที่มีตัวกลางหรือผู้เล่นมากรายมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นในข้อเสนอเราเนี่ย กรณีของการควบรวม True d t a c เราก็ได้พูดถึงเรื่องกรณี MVNO ซึ่งจะทำให้มีผู้ประกอบการรายอื่นๆเข้าไปในตลาดโดยใช้โครงข่ายที่มีอยู่แล้วด้วยและก็เงื่อนไขที่กำหนดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน ICT อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการระยะยาว สำหรับการป้องกันการผูกขาดในกฎหมายกสทช.ก็มีอยู่นะครับแต่ว่ามาตรการอย่างที่ท่าน พลเอกเลิศรัตน์ท่านกล่าวไว้ว่าเราจำเป็นต้องดูรายละเอียด ข้อกำหนดที่กสทช.ให้ไว้ต่อบริษัทนิวหรือบริษัทที่ควบรวมกันใหม่ว่าคุณต้องทำอย่างไรในข้อเสนอแนะมีตั้งแต่เรื่อง การที่ให้จำนวน ลูกจ้างยังคงเดิมห้ามมีการถ่ายโอนระดับ บริหารของหน่วยงานบริษัทเดิมนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นข้อสังเกตที่ท่านได้กรุณาให้ไว้ทั้งสองท่านรวม3ประการนั้นทางกรรมาธิการจะรับไปเพื่อติดตามเร่งรัดและนำผลมารายงานต่อที่ประชุมในโอกาสต่อไปขอบพระคุณครับ